สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาตาพาเพลินครับวันนี้เราพาเพื่อนๆมา กิน ขนมกันที่ร้านเย็นใจคาเฟ่นะครับอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียน ดารุณศึกษานะครับเข้าทางหัวหินซอย55มาก็ได้ครับ ตรงมาผ่านไฟแดงมาก็เลี้ยวซ้ายมานะครับ จะเจอร้านอยู่ทางด้านฝั่งขวามือนะครับวันนี้เราจะมาหาขนมกินที่ร้านนี้นะครับเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับส่วนใหญ่ร้านนี้เขาจะเคยขายบิงซูทุเรียนด้วยเดี๋ยวเราไปดูว่ามีบิงซูทุเรียนไหมนะอยากกินอยากกิน
ป้าสั่งขยะก็น่ากิน วันนี้มีบิงซูทุเรียนด้วย ทุเรียนไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก
ไหนขอดูเมนูหน่อย เมนู ติดตามทางช่องร้านได้ทางนี้เลยนะครับนี่ ตอนนี้เป็นหน้ามะม่วงนะครับก็มี บิงซูมะม่วงด้วยนะครับ
ป๊าเธอจะเอามินิทุเรียนไหม มินิทุเรียน
ทุเรียนไหนไม่ได้ไหน
159ไง มินิ
มีทุเรียนไซส์ใหญ่
ใหญ่
มีทุเรียน
ตอนนี้อยู่ที่ร้านเย็นใจคาเฟ่นะคะ อันนี้คือสาขาแรก สาขาที่2อยู่ที่ Market Village นะคะ วันนี้เราอยากกินบิงซูทุเรียน ปกติเราจะสั่งไซส์ใหญ่ แต่วันเนี้ย คิดว่ามันอิ่ม เราก็เลยจะสั่งไซส์เล็ก159 บาท แล้วก็สั่งคาราเมลมาเกียโต้เป็นกาแฟสดนะคะ คาราเมล ส่วนตัวชอบกินคาราเมลอยู่แล้ว แล้วก็ร้านเนี้ยเราก็มาประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาดูนะคะ บอกเลยว่าอร่อยทุกอย่าง อร่อยทุกอย่าง ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ
A few moments later.
เนี่ยไซส์มินิน่ารัก
บิงซูทุเรียนไซส์มินินะครับมาพร้อมกับ
จุ่มจิ้ม
นมแบบน่ารักเล็กๆนะครับ
นมข้น
เขาจะหั่นทุเรียนมาแบบนี้เลย ทุเรียนก็ได้เป็นชิ้นแบบนี้เลยนะ ก็ใครสนใจที่จะมาลองหาขนมอร่อยๆกินนะครับลองมาที่ร้านเย็นใจคาเฟ่นะครับสาขา1ตรงข้ามโรงเรียนรับรู้ศึกษานะครับเข้าทางหินซอย51ถึงไฟแดงที่2แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงยาวเลยนะครับร้านอยู่ทางด้านขวามือนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องพราวตาพาเพลินด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปหาร้านอร่อยๆอะไรแบบนี้กินเดี๋ยวจะมาลงให้ได้ดูกันอีกนะครับ